เมื่อคุณแฟนขอให้พาไปกินของหวานนี่เลย ฉันก็จะมาจัดที่ร้านนี้แหละ และตอนนี้ตู้ที่เขากำลังก้มๆเงยๆตรงเนี้ยคือตู้แห่งความอร่อยในวันนี้นี่แหละ และนี่คือโฉมหน้าคนอยากกินของหวานในวันนี้นี่นางจัดไปแล้วนะ คนเดียวหนึ่งถ้วย และแล้วเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงนี่ ไอติมไข่แข็ง double ไข่ไข่ไข่เมื่อไอติมพร้อมอาวุธก็พร้อมเช่นกันนี่เสียบลงไปเลย แล้วเราก็เดินไปที่โต๊ะจ้า คนเขานั่งรออย่างตาแป๋วเลยเนี่ยตอนเนี้ย อือหือ มาแล้วนี่เลยจ้า
มรกตสยาม
อยากจะบอกว่าไอติมไข่แข็งเขาอะอร่อยมากนะ ไม่ใช่แค่ไอติมไข่แข็งอร่อยนะ ไอติมกะทิสดเขาอร่อย มันก็เลยทำให้ไอติมไข่แข็งเขาอะอร่อยมากๆ นี่เป็นไง เป็นไงโดบไข่ก่อนแล้วคุณแฟน อือหืออือหืออือหือพูดไม่หยุด พูดไม่หยุดก็กินไม่หยุดเหมือนเช่นกัน นี่เป็นไง โอ้โห เป็นไง กินเลอะคางกันไปเลยจ้ะ มาแล้วเรามาดูที่ตัวเนื้อไอติมเห็นไหมไอติมกะทิคือเข้มข้นมากนะ พอตัดเข้าไปกับไข่โอ้โห มันมันมีความละมุนอะแล้วก็มันของไข่แดงมันยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ แต่มันไม่ได้มีแค่ไอติมไข่แข็งนะที่เนี่ยยังมีขนมหวานอีกหลาย ๆ อย่างเลยนี่เป็นไงคุณแฟนหน้า happy ไปเลยจ้ะสำหรับคนที่เป็นสายหวานสายน้ำกะทิที่นี่ต้องจัดเลยนะ เขาจัดว่าเด็ดหลายตัว เออ แล้วมันก็ยังมีพวกของหวานเย็นที่เป็นพวกน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ย มีเมนูอยู่หน้าร้านมายืนเลือกกันได้เลย ไอสาขานี้ที่เราไปกินอยู่ตรงแยกบางพูนะเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางไปบางบัวทองอ่ะเขามีอยู่หลายสาขาอยู่อยากให้ลอง ถือว่าอร่อยเลยแหละร้านเนี้ย แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง